นายก็แค่เช็ดมันแค่นั้นเอเลียสเดี๋ยวเรื่องน้ำยาฉันจัดการให้เอง แค่นี้ทำได้ไหมมันไม่ยากสำหรับนายหรอกนะ
แล้วกูจะได้อะไรเนี่ยฮะ
นี่นายจะเอาอะไรอีกเอเลียส
บอกนะว่างานฟรี
ไม่เอาหน้ามันไม่ได้ยากเลยแค่เช็ดแค่นั้น
รถคันเบิ่มเฮิ่มขนาดนี้มันไม่ได้เช็ดอย่างเดียวดอกต้องเอาตูดถูด้วยจะบอกฮะเข้าใจบอกปอบเบนเหรอ โอเคคุณท่านเบนเราจะเช็ดให้ก็ได้
1 ชั่วโมงเอาให้เสร็จนะ
เช็ดเสร็จปุ๊บแล้วกูจะขี้ใส่ไปหน้ารถด้วย
โอเคเอาเป็นว่าตกลงนายไปปัดรถรอแล้วฉันจะเอาน้ำยามาให้นี่เอาผ้าไปด้วยสิ
งานนี้จบไม่มีงานหน้าแล้วนะ เพราะกูไม่ทำแน่นอน
งานหน้าล้างรถซาเล้ง
เฮ้ยไปล้างรถจักรยานน้องกูดีกว่า
โอเคเป็นไปตามแผนจนได้ทุกคน มันหล่นนะสวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้อยู่กับผมเบนฟิลิปอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์ก่อนดูคลิปนี้ล่ะและก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามซะในปีหน้าเราจะเจอกันบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนและแผนของเราวันนี้ก็คือเราจะให้เอเลียสนั้น เราได้ใช้ให้เอเลียสไปล้างรถคันหนึ่งที่ราคาแพงมากๆเลยและเขาก็ยังไม่มีน้ำยาล้างรถใช้เราจึงจะผสมให้เขานั่นเองเป็นน้ำยาสูตรพิเศษที่จะทำให้เอเลียสนั้นกลายเป็นพนักงานล้างรถมืออาชีพเลยงั้นเราไปผสมกันเลยดีกว่านี่คือน้ำยาขัดเราจะผสมสีดำลงไปและนี่ก็คือน้ำยาเช็ดเราจะผสมสีแดงลงไปคราวนี้แหละเอเลียสนายจะต้องแบบ เอาละไปกันเลย ต้องเหลือไว้ไหมเนี่ย ไม่ต้องเหลือไว้นะเฮ้ยเอเลียสไม่สงสัยหรอกโอเค เฮ้ยฉุนมากเลยแน่นอนมันเป็นสารเคมี รับรองว่าดำปีเหมือนขี้ควาย เหมือนนมเลยเฮ้ยคราวหน้าผสมให้เอเลียสกินไหมฉันเกรงว่าเขาจะไม่หายใจนะสิเขา เฮ้ยมันเหมือนช็อกโกแลตเลย น่าจะเอาไปทาขนมปังไหมล่ะ นี่เอเลียสเขายังแกะผ้าไม่ได้อีกเหรอเนี่ยดูนั่นสิเขา
เมื่อกาวเท้าหรือเปล่านะ
โอเคแผนของเราก็คือจะให้เขาเนี่ยฉันเหรอนายต้องเอาน้ำยาไปให้เขาแค่นั้นแล้วก็บอกเขาว่าเช็ดให้ทั่วด้านนอกเลย
เช็ดรถเสร็จไปเช็ดหำต่อ
เอาล่ะไปเลย หน้าที่ครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักนายต้องทำได้ยัดใส่มือเอเลียสได้รีบวิ่งมาเลยพร้อมไหมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ คราวนั้นจะคุมไว้ทำไมนะ เป็นอะไรเหรอปกปิดความเตี้ยเอ้ยนี่เอเลียส
แหม น้ำยาเช็ดรถเหรอ
ใช่
นึกว่าชาเขียว
นี่นะนายถูตรงนี้ตรงนี้นะอย่าให้มีฝุ่นเกาะล่ะ
สั่งเป็นอาหารเลยนะมึงเนี่ย
เฮ้ยเอาให้รอบคันเลยนะ
แหม มัน
เป็นไง เอเลียสว่าไง เฮ้ยตอนที่ฉันไปนะเขายังทำแบบนี้อยู่เลย โอเคเราจะแอบถ่ายเขาจากตรงนี้เขากำลังทำหน้าที่ของเขา
ขั้นแรกบีบน้ำยาเข้าไปก่อน
ไหนว่าเขาจะได้กลิ่นไหมมันต้องฉุนแน่ๆเลยเฮ้ยน่าจะได้นะ
<coughs> นี่มันน้ำยาล้างรถหรือกลิ่นตดวะโอเคถูเข้าไปอ่ะเฮ้ยน้ำยามันสีแปลกๆจังวะน่าจะเป็นรุ่นใหม่ละมั้ง กูเริ่มเมาน้ำยาละ
รับรองได้ว่าสภาพของรถจะเหมือนขี่ไปลุยขี้ควายมาแน่
ถูวนๆเข้าไปที่ทะเลโผล่ขึ้นมา2-3 ตัวนี่กูรวยเลยนะ ถูให้รอบคันเลยสินะนี่มันคิดถูกแล้วที่ให้ป๋าเลียดมาทำเบนเอ้ยอาชแวบแวบแวบ สวยงามสวยงามเป็นผลงานที่เยี่ยมยอดมากเลยนะนะโอเคต่อไปข้างหน้าสินะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่นะนะทำไมน้ำยาต้องรถเป็นสีนี้วะ กูจะถูให้เป็นรอยพญานาคเลยคอยดูพรุ่งนี้จะได้ขอเลยเยอะๆเหมือนน้ำปลาสักหน่อยแล้วก็ใส่ต่อไม่หล่อแล้วนะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ตัวแล้วก็สนุกกับมันมากพี่ก็ดีใจด้วยนะน้องชายที่น้องชายมีความสุขแต่นั่นไม่ใช่น้ำยาหรอกมันคือสีนะ
เช็ดออกก็น่าจะเสร็จแล้วสินะอึด อึดเฮ้ยมันถูยากจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกเดี๋ยววะเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แน่นอนเฮ้ยกูเช็ดไปเยอะด้วยนะเว้ยออกดิวะน้ำยาหมดอายุแน่ๆเลยโอ้โหเราเช็ดไปทั้งคันด้วยสวยแล้วกูเฮ้ยยังมีไอ้นั่นอยู่น้ำยาถูน้ำยาถูใช่แล้วใช่แล้วเฮ้ยลืมใช้น้ำยาถูนี่เองให้เราก็ว่าอยู่มันเช็ดไม่ออกทำให้ป๋าตกใจไปละไอ้หนูเอาละเอาละมามันต้องออกแน่นอนเนี่ยเทเข้าไปเยอะๆเลยโอ้ทำให้ตกใจไปได้โอเคบีบให้หมดแม่งไปเลย ให้มันรู้ไปเอาละอีพ่อแม่คอยทุยต้องออกแล้วจังหวะนี้ต้องออกแล้วเฮ้ยอึดอึดอึดเฮ้ยทำไมมันยังเหมือนเดิมวะนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละกูว่าตัวนี้ก็หมดอายุเหมือนกันละมั้งแต่ตายละกูทีนะรถใครก็ไม่รู้บีบแม่งให้หมดไปเลยเฮ้ย เป็นไงออกไหมทีนี้โอ้โหยิ่งเละเข้าไปใหญ่ไม่เอาละกูไม่เอาละคิดอะไรไม่ออกวิ่งก่อนละกัน ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอเลียสนั่นจะไปไหนนะ
เฮ้ยเอาไงดีวะเจ้าขี้ขวามาทากบเกลื่อนก็ไม่ได้เอาอย่างงี้ละกันเอาหำถูแม่งเลย มันต้องออกสิวะถ้าไม่ออกหำกูดำแน่นอนนี่กูเสียสละหำตัวเองแล้วนะมันต้องได้ผลเดี๋ยววะเฮ้ยหำกูดำจริงๆนะนะ เฮ้ยมีเสียบนิดๆอ๋อใจหำถูแล้วก็ไม่ออกเอาไงดีวะเฮ้ยคิดไม่ออกเว้ยเฮ้ยแต่ยังเหลือน้ำยาขัดมันไม่น่าจะหมดอายุนะเอาละมาแล้วคราวนี้เราต้องได้ผลชัวร์ได้โปรดเถอะไอ้พ่อไอ้เมียคอยสวยลูกนะเด้อเอาละมา เนี่ยทั่วถึงเฮ้ยโดนกระจก โอเคเนี่ยมันต้องออกอยู่แล้วเฮ้ย ชิบหายแล้วกูยิ่งเละครับใหญ่เฮ้ยแต่เดี๋ยวต้องลองอีกต้องลองตัวนี้มันจะต้องแตกต่างกว่าที่อื่นเออ มันเละกว่าเดิมปะวะมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยมึงตัวกูแน่ๆมุนเอเล่หมดละกูไม่เช็ดแม่งแล้วเฮ้ย จะทำยังไงดีวะเทเหล้าขาวใส่จะออกปะวะเฮ้ยชิบหายละ อย่าบอกนะว่ากูว่าแล้วไงตายแต่ตายแล้วกูตายสองรอบแล้วกูจะทำยังไงเดี๋ยววะนะ กูว่าไม่ออกชัวร์กูว่าแล้วเดาไม่ผิดเลย ไอ้เวนเอ้ยมึงติดเครื่องแล้วมาใส่เดียวกูเลยมา
ผมว่าเอเลียสต้องเมาสีไปแล้วแน่ๆเลยอะไรนะ คราวนี้ก็จะทำอะไรอีกเนี่ย
ถ้าเช็ดไม่ออกก็กบเกลื่อนไปก่อนแล้วกันเนี่ย
นี่ก็คิดอะไรของเขาอยู่เนี่ยเอเลียส
ใส่แม่งให้หมดไปเลยดีกว่า ไม่ได้เรื่อง เริ่มกุ้มละหนักอกหนักใจ เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่ามันน่าจะแห้งไปแล้วมันไม่น่าติด เตรียมหน้ากูเลยไอ้เฮ้ย เราจะต้องแก้ไขมันได้แต่เราต้องคิดก่อนคิดดีๆคิดให้ออกเฮ้ยมันจับ สวยซ้ำสวยซ้อนลาก่อนได้ถุงกาวงี่เง่าเอ้ยจะไปโดนกระจกด้วยกูขอโทษจะไม่เตะมึงแล้วเอาละทางเลือกสุดท้าย
นั่นมันอะไรเอ้ยมันเหมือนน้ำยาทาเล็บใช่ไหม
เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน คมแม่งเลยดีกว่าเนี่ย เอาตรงนี้ด้วยก็น่าจะดีเหมือนกัน เช็ดไม่ออกก็ต้องทำแม่งอย่างนี้แหละกูจะพันให้เป็นมัมมี่เลยคอยดูเฮ้ยไอชิตัน มาช่วยกันหน่อยดิวะมาช่วยกันหน่อยมาจับเนี่ย
ติดอย่างนี้ใช่ไหม
ติดไปแล้วติดแบบนั้นแหละอย่างนั้นเลย
แล้วทำไมเป็นแบบนี้น่ะเอเลียส
มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ไงคิดตันไปช่วยเขาเฉยเลยไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้เอเลียส
เราแก๊งเดียวกันแล้วนะ
แก๊งอะไรเหรอ
แก๊งทำศพให้กับรถน่ะอ่ะติดเข้าไปติดให้ทั่วไปเลยนายคิดว่าไงมันดูดีไหม
ฉันว่ามัน เละมากๆเลย
ตอนนี้สองคนนี้ร่วมกระบวนการกันแล้ว เวลาผ่านไปเอลิสก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อ
รถคันนั้นไปไหนวะ ช่างมันแล้วกันกูรีบเอารถคันนี้ไปเก็บก่อนเจ้าของเขาจะมาดีกว่า เปิดไม่ออกวะไปแล้วกูรถใครไม่รู้
ดูเหมือนว่าเขาจะรีบมากจนไม่เอาผ้าออกเลย โอเคตอนนี้เราได้ไม่เจอเอเลียสแล้วเขาขับรถมาที่ car care เพราะถ้าทำต่อคงจะเละกว่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ปิดกระจกเลยมึงจะรีบไปไหนนะไม่ได้เรื่องเลย
ฉันว่าเราโทรไปหาเขาดีกว่า เฮ้ยว่าไงน้องชายตอนนี้รถเป็นยังไงบ้างล่ะ
คือมันก็ดีนะกำลังจะเสร็จแล้วล่ะอีกแป๊บนึงมันจะได้เลยเบนเนย
ชัวร์นะ
ชัวร์แน่นอนชัวร์
รถสะอาดดีใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องรีบหรอกไม่ต้องรีบ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะไปเรียกเองอะ
อ่ะตามใจแล้วกันเฮ้ยเบนสะอาดมากเลยเอลิสคุณจะลงหน้าดู
ค่าล้างนี่ติดไว้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับแต่ขอล้อคุณข้างหนึ่ง
มันไม่ใช่รถผมนะเขาใช้ผมมาล้างเฮ้ยประสบความสำเร็จป๋าเลียสคือนักล้างรถมืออาชีพตบมือ นี่ถ้าคุณจะจ้างผมนะผมค่าตัวแพงนะบอกไว้ก่อนหาดูตามมาตะเรือซะบ้างเข้าใจไหม Come on come on baby ล้างมาละดั่งใจนะมืออาชีพเขาจะทำเองครับ
โอ้ดูนี่สิ สะอาดเอี่ยมอ่องเลย
แน่นอนอยู่แล้ว แค่รถกากคันเดียวป๋าเลียสรับมือได้อยู่แล้วเข้าใจไหม
เอ้ยทำไมน่ารักจังเอเลียส
ก็ป๋าเลียสทุ่มเทไงป๋าเลียสทุ่มเทให้กับผลงานเหมือนกับการชักว่าวนี่กูอุตส่าห์ล้างให้สะอาดกว่าหำตัวเองเลยนะป๋าเลียสมืออาชีพแห่ง car care จำไว้หลวดป๋าเลียสคือที่หนึ่งแห่งวงการล้างรถ
โอเคโอเค
ไม่มีใครสุดยอดไปกว่านี้เราจะบอกให้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะนี่แกเอารถฉันไปไหนทั้งวันเลย
มีอะไรล่ะครับ
ฉันรอจะเอารถกลับบ้านยังไม่ได้กลับแกล้างรถภาษาอะไรของแกวะเนี่ยฉันต้องนั่งรอยุงกัดฉันแกทำบ้าอะไรของแกวะเนี่ย
โอเค sorry baby ผมทำความสะอาดให้คุณ คุณต้องเคารพผมด้วยเพราะว่าผมคืออันดับหนึ่ง
โอ้ไม่เอาหน้าเฮ้ยเอลิสไม่เอาหน้าไม่สนอันดับหนึ่งอะไรทั้งนั้นโว้ยนี่
มาสิแม่มึง
พวกแกด้วย